สวัสดีครับเพื่อนๆ อัปเดตอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ อ้อยคั้นน้ำจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ วิจัยพันธุ์สำเร็จที่มเกษตรศาสตร์นะครับ ก็เลยเรียกใช้ชื่อเป็นเหลืองเกษตรศาสตร์ หรือม.ก.60นะครับนี่อ้อยคั้นน้ำตัวใหม่ๆอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากสีสำโรง สุพรรณศรีสำโรงเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ ก็สามพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่โทษทีสุพรรณนี่มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเหลืองเกษตรศาสตร์กับสีสำโรงนี่เพิ่งมีมานะก็เป็นอ้อยคั้นน้ำสีสำโรงก็เป็นอ้อยที่มีรสชาติ หวานหอมน้ำผลไม้นะครับ หวานหอมน้ำผลไม้แล้วก็ควันได้ด้วยนะควันได้ด้วยกรอบกว่าสุพรรณนะครับ สุพรรณยังถือว่าแข็งไปถ้าเทียบกับสีสำโรงนะครับนี่สิฝั่งนี้เป็นสีสำโรงหนึ่งนะครับส่วนนี้เป็นเหลืองเกษตรศาสตร์นะครับ อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ ลักษณะทางกายภาพนะอ้อยสภาพของมันเป็นแบบไหนก็นี่ครับเป็นแบบนี้ ถ้าปลูกใกล้สุพรรณก็แยกกันไม่ออกแล้วครับ <laughs> ผมก็แยกไม่ออกดูยากๆอะแต่ว่ามันมีเอกลักษณ์ตรงที่ป้องมันสังเกตไหมมันก็จะมีช่วงที่ขาดน้ำและไม่ขาดน้ำนะผมมีช่วงที่ขาดน้ำและไม่ขาดน้ำแต่ทำไมป้องมันเสมอกันลำมันเสมอกัน ก็คือมันน่าจะเป็นอ้อยที่มีลำยาวโดยกรรมพันธุ์โดยพันธุ์ของมันนะครับนี่เห็นไหมก็ยาวดีนะเนี่ยก็ยาวดีนะครับปื๊ดขึ้นพุ่งสูงมากเลย สูงมาก ส่วนฝั่งขวานี่เป็นส่วนอันนี้เป็นอ้อยแดงยักษ์นะส่วนตรงนี้เป็นอ้อยเวียดนามนะครับอ้อยเมียลกไหมเซานะครับมันตรงนี้มันยังไม่แตกก็ดีเพราะว่ามันปลูกทีหลังไอ้อ้อยฝั่งทางนู้นแต่ตอนนี้อ้อยฝั่งทางนู้นมันแถวแถวเนี่ยมันถูกตัดไป มันก็เลยมีแสงเข้ามาเต็มๆตอนแรกมันปลูกทีหลังตอนแรกตรงลงกลางนี่ผมไม่ได้ปลูกผมปลูกนี่กับปลูกนี่ตรงนี้เว้นไว้ แต่อันนี้พอได้พันธุ์มาท่อนพันธุ์มาก็เลยมาปลูกเสริม มันก็เลยโตช้ากว่าเขาแต่พอมันได้แสงได้ทุกทีมันก็เลยอยู่ร่องกลาง พอมันได้ร่องกลางปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงเดียวเพราะไม่ออกข้างเพราะแสงมันไม่สาดเข้าข้างแสงมันมาจากตรงกลางไงฮะมันก็เลยพุ่งแล้วก็มันจะไม่แตกกอไงมันก็เลยพุ่งยาวขึ้นมา ก็จะดูเหมือนทันๆกับเหลืองเกษตรศาสตร์ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่สูงเท่านะครับ อ้อยเมียลกเหมยเซานะของเวียดนามเขานะครับ มัน ดำปีเลยนะ เนี่ยดูลักษณะลำดำปีเลยแป้ง มีแป้ง นอกจากมีแป้งแล้วยังมีถ่านด้วย <laughs> อ้อยเวียดนามแปลกดี นะครับเนี่ยอ้อยเวียดนาม เหลืองเกษตรศาสตร์ต่อนะครับ ก็มีลักษณะลำที่ยาว ยาวแต่ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ยาวแต่ไม่ใหญ่ นะครับ เนี่ยผมให้ปุ๋ยดีมากเลยนะ แต่ลำก็ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่หมายถึงว่ามันไม่ใช่ว่าใหญ่อวบ เบิ่มนะ มันไปเร่งให้ยาวด้วยแบบมันไม่ขยายออกข้างมันจะพุ่งอย่างเดียวเลย นะเป็นลำที่ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่แต่ยาว ไม่เล็กไม่ใหญ่แต่ยาว ส่วนลำใหญ่ก็มีนี่อันนี้ถือว่าใหญ่ละ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับใหญ่สมบูรณ์ นี่ครับเหลืองเกษตรศาสตร์ ใบก็คล้ายๆ กับสุพรรณเลยอ่อนช้อย แต่ดูแล้วจะเกลี้ยงๆนะ จะเกลี้ยงๆกว่าสุพรรณเยอะอยู่นะครับ อาจจะไม่คมเท่าสุพรรณ หูใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่หูใบ นี่นะหูใบเขา นะครับ ชันตรงครับชันตรงพุ่งดีจริงๆเนี่ยฮะพุ่งสูง นะครับพุ่งสูงดีจริงๆนะถ้าอ้อยพุ่งสูงนี้ฐานรากก็จะแน่นไปด้วยนะครับ ถ้าโดยธรรมชาติของพืชถ้ามัน ฐานรากไม่แน่นมันไม่กล้าพุ่งสูงแล้วครับมันจะออกข้าง ให้มันพุ่งขึ้น พยายามที่จะพุ่งขึ้นก็ มันก็คงมั่นใจว่ารากฐานมันดีนะครับโดยธรรมชาติจะเป็นอย่างนั้น นะถ้าที่สังเกตอ้อยมาจะเป็นอย่างนั้น นะครับ <coughs> อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ถ้าใครสนใจพันธุ์นะฮะ ก็ แต่ผมจะแบ่งให้แค่นิดเดียวนะเพราะว่าผมจะขยาย เป็นแปลงใหญ่นะครับผมจะเอาพวกนี้ไปขยายเป็นแปลงใหญ่ เนี่ยครับ ตรงที่ผมโละสุพรรณ เดี๋ยวว่าไงอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวจัดการแปลงใหม่ผมจะโละผมจะปลูกให้เยอะที่สุดเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเหลืองเกษตรศาสตร์มันไม่ออกดอกครับ มันยาวใหญ่คั้นไม่หมดมันก็ไม่ออกดอกเพราะจะอยู่อย่างนั้นเราไม่ต้องเร่งรีบในการคั้นเนี่ยฮะ ด้วยยุคเศรษฐกิจแบบนี้เราไม่ต้องเร่งรีบเลย นี่ครับเหลืองเกษตรศาสตร์ มันก็จะมีคั้นไปได้ตลอดนะ จะมีคั้นไปได้ตลอดไม่ต้องเร่งรีบนี่ครับทั้งแถวเลยครับ นี่ฮะ ทั้งแถวเลย เหลืองเกษตรศาสตร์แต่แบ่งพันธุ์ให้ได้ครับแต่แบ่งให้ได้ไม่เยอะนะครับถ้าใครอยากได้ อ้อยคั้นน้ำนะครับผมชิมดูแล้ว รสชาติหวาน มัน หวานมันกลมกล่อม <laughs> หวานมันหอมกลมกล่อม แต่สุพรรณมันจะหวานหอมกลมกล่อม สุพรรณนะหวานหอมกลมกล่อมแต่นี่หวานมันนะมันมีมันเข้ามาด้วยพันธุ์เนี่ยมันแปลกตรงที่มันมีรสชาติมัน ต้องลองกินเองบอกไม่ถูกอะบอกไม่ถูกมันจะมีความมันเข้ามาด้วย เหมือนเอานมไปหยดใส่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็ลองกินดูนะครับถ้าใครมีโอกาสใครมีพันธุ์ใครมี ท่อนที่มันแก่มันอะไรก็ มีคนรู้จักมีเลยก็ให้ลองให้เขามาเรามาคั้นกินทดสอบรสชาติของน้ำดูแต่ผมว่ามันผ่านเพราะว่า ก็มันผ่านอ่ะมันผ่านไม่ผ่านมันอยู่ที่คนกินก็คือ แต่ว่าอันดับแรกเลยถ้า การเติบโตไม่ดีรสชาติน้ำไม่ได้สีน้ำไม่ได้ มันก็จะไม่ผ่านการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรถูกไหมครับเพราะนั้นก็คือมันก็คืออ้อยคั้นน้ำตัวหนึ่ง ซึ่งเอามาให้เราเป็นตัวเลือกนะครับ เหลืองเกษตรศาสตร์นี่ทางแถวเลย นี่ครับเดี๋ยวจะแพนกล้องอีกรอบหนึ่ง เอาครับนี่ครับปึ๊บ ก็ลากันไปด้วยอ้อย เหลืองเกษตรศาสตร์นะครับอัปเดตนะครับอัปเดต แบ่งท่อนพันธุ์ให้ได้ครับแต่แบ่งให้ได้ไม่เยอะเพราะผมจะขยาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์ หรือมก.60 นะครับสวัสดีครับ